โรงเรียนวิเศษการตั้งอยู่ สิบสองทับเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีพื้นที่ สามไร่ สามสิบสี่ ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน ห้า หลัง ได้แก่อาคารเรียนชั้นอนุบาล หนึ่ง อาคารเรียนชั้นอนุบาล สอง และ สาม อาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง อาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ และอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก อาคารอเนกประสงค์จำนวน สอง หลัง โรงอาหารจำนวน สาม หลัง โรงเรียนวิเศษการจัดการศึกษา สอง ระดับคือระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาจำนวน เก้า ชั้นเรียน โดยปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรและนักเรียนดังนี้ ผู้รับใบอนุญาต นางจุไรรัตน์ ปฏิเวช ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเจนเนตร ปฏิเวช ผู้จัดการ นางเจนจิรา วณิชชากรพงศ์ ครูบุคลากรและครูพี่เลี้ยง จำนวน ยี่สิบสอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน ขับรถจำนวน สอง คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียนปัจจุบันมีดังนี้ ระดับปฐมวัย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สี่ร้อยเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนจากการรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ ผลการประเมิน เอส อาร์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระยะ สอง ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษาโรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการมาวิเคราะห์ และวางแผนดำเนินการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิม ตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ดังนี้ การศึกษาปฐมวัยมาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัยตัวชี้วัดที่หนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรง มีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว และโรงเรียนได้ดำเนินการประเมินอาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่นการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเด็กเดือนละหนึ่งครั้ง การจัดอาหารเสริมนมให้นักเรียนได้รับประทานทุกวัน การจัดอาหารกลางวันตามเมนูในสกูลลัน เด็กออกกำลังกายกลางแจ้งการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะ การจัดกิจกรรมแปรงฟันการดูแลป้องกันและการเฝ้าระวังความปลอดภัยจากโรคระบาด ตัวชี้วัดที่สอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์เช่น กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบ อี เอฟ การเรียนรู้แบบโครงงาน ตัวชี้วัดที่สาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนพัฒนาด้านการฟังการอ่านการพูดและการสื่อสารของนักเรียนภายใต้โครงการพัฒนาทักษะภาษาไทย มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ส่งผลให้นักเรียนจะพูดกล้าแสดงออก และมีความพร้อมที่จะศึกษาในระดับประถมศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ สี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาเด็กภายใต้แนวคิดเก่งดีมีสุข เพื่อพัฒนาด้านอารมณ์และจิตใจนอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการเคลื่อนไหว และจังหวะจะได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมการแสดงในวันสำคัญต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น กิจกรรมการแสดงบนเวทีในงานประเพณีต่างๆ ของชุมชน ตัวชี้วัดที่ ห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรมได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง การรู้จักเก็บขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ภายใต้โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล สาม การรู้จักวางและเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบ การแต่งกายที่ถูกระเบียบ ตามกฎของโรงเรียน เช่นการแต่งกาย ห้า การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามข้อตกลงของห้องเรียนและโรงเรียน มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการด้านพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาโรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม กลยุทธ์ และเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการส่งเสริมสนับสนุนกระตุ้นครูให้พัฒนาวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัยตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการสวัสดิภาพ และแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยและภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกโรงเรียนได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อจัดเก็บข้อมูลในการเฝ้าระวังป้องกัน และคัดกรองนักเรียนเพื่อช่วยเหลือต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองผู้นำชุมชนและโรงพยาบาลกันตังเป็นอย่างดี มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้พัฒนาดังนี้ หนึ่ง ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและนำการเรียนการสอนแบบโครงงาน อี เอฟ สอง ส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สาม จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี การนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม การประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องสรุปผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยมาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรฐานที่ สอง และมาตรฐานที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับยอดเยี่ยม การศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษารายงานสมรรถนะของผู้เรียนทุกปีการศึกษา มีผลการดำเนินโครงการต่อกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โครงการสอนซ่อมเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน รายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการเป็นไปตามที่เป้าหมายกำหนด ห้า เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลการประเมินให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้งในและนอกห้องเรียนดังนี้ หนึ่ง มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม มีการฝึกสมาธินักเรียนในตอนเช้ามีกิจกรรม โฮมรูมในทุกชั้นเรียน สอง โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล สาม โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สาม โครงการจัดกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี สี่ โครงการกีฬาพานทองเกม ห้า โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนนำตนเองในการเรียนรู้โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ในโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมายและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศชนะเลิศครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในการแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ และการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สอง จุดสอง นโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจโรงเรียนจะดำเนินการดังนี้ประชุมวางแผนร่วมกันโดยคณะครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนวิเคราะห์สภาพให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ปัจจุบันนำผลการประเมินในและภายนอกมาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีคู่มืองานประกันคุณภาพการศึกษาคู่มือการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการสูงและมีการบริหารจัดการด้วยด้วยหลักธรรมาภิบาลได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างยิ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นทางวิชาการสามารถเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารสถานศึกษามีคุณลักษณะและแนวทางการปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลได้ดำเนินการดังนี้การบริหารจัดการมีความชัดเจนความโปร่งใสการมีส่วนร่วมส่งเสริมให้ครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกันวางแผนพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูและชุมชนเพื่อให้เกิดความเข้าใจและมุ่งเน้นเป้าหมายร่วมกันผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลเป็นแนวทางในการบริหารช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในองค์กรสร้างความไว้วางใจจากบุคลากรและชุมชนและนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวิเคราะห์ความต้องการจุดแข็งจุดอ่อนความต้องการความต้องการของสถานศึกษาและบริบททางสังคมและช่องว่างในการพัฒนาของครูทางโรงเรียนจะส่งครูเข้ารับอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพจะส่งผลโดยตรงต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบได้ดำเนินการส่งเสริมด้านการจัดการเรียนการสอนและนิเทศกำกับติดตามผลอย่างต่อเนื่องโดยทำการนิเทศภาคเรียนละสองครั้งและนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นระบบตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะตัวชี้วัดที่ สอง จุดแปด สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยและภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ หนึ่ง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อจัดเก็บข้อมูล สอง วิเคราะห์ข้อมูลและคัดกรองนักเรียนตามความจำเป็นเร่งด่วน สาม ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นเร่งด่วน สี่ ติดต่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับความช่วยเหลือหรือส่งต่อไป ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนจะดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สอง คัดเลือกตัวแทนผู้ปกครอง สองคนเป็นคณะกรรมการสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน มาตรฐานที่ สาม พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียนและตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ สอง กำหนดวิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน สาม การวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สี่ นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไปสรุปผลงานรางวัลที่ได้รับมีดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลการการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศในการแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comics ป สี่ถึงหก การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมระดับป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานการแข่งขันทักษะทางวิชาการนักเรียนโรงเรียนเอกชน จังหวัดตรัง ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือก เพื่อเป็นตัวแทน นักเรียนเอกชนจังหวัดตรัง เข้าแข่งขันต่อในระดับภาคใต้ ณ จังหวัดชุมพร ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมแข่งขัน สามสิบสาม รายการ และผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันต่อในระดับภาคใต้จำนวน สิบหก รายการ สรุปเหรียญรางวัลที่นักเรียนได้ รางวัลเหรียญทองจำนวน ยี่สิบ รายการ รางวัลเหรียญเงินจำนวน ห้า รายการ รางวัลเหรียญเงินจำนวน สี่ รายการ รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน สี่ รายการ ผู้บริหารได้รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ครูได้รับรางวัลครู บุคลากรที่มีผลงานดีเด่นในทุกปี โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง และโรงเรียนได้รับรางวัลสเหมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวิเศษกาญจน์ขอขอบคุณคณะผู้ประเมินทุกท่าน
โรงเรียนวิเศษการ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย